สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกมเดิมอีกแล้วนะครับ The Fishercat วันนี้ก็วันที่ 3 ในการเล่นจริง แต่ว่าในเกมก็ปาเข้าไป Day 22 แล้ว วันนี้เราจะมา ลองสำรวจทะเลแรกอีกรอบนึง มี mission อยู่นะครับ ตอนนี้สำรวจได้ 82% แล้ว ก็ ไปกันเลย เอ้ย มาเร็วจังวะปลาอ้วนเนี่ย ต้องเก็บเงินครับ อัพออกซิเจนครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจทะเลที่2กัน ยิงบ่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวออกซิเจนหมดเร็ว <laughs> นี่แน่ อุ๊ย นั่นไง ไม่น่าเลย นี่ทูน่า เฮ้ย ปลาออกซิเจน อย่าไปกินปลาออกซิเจนกู เรารู้นายคิดอะไรอยู่ อ๋อ mission มันให้จับปลาอะไร อ๋อ นี่ปลาเหลือง เฮ้ย มาข้างหน้าดิ เอ้ย เออ ได้หนึ่ง อ้าว อะไรวะ กินปลากูเฉยเลย เฮ้ย ปลาออกซิเจน อยู่ต่อ อยู่ต่อเลยแล้วกัน งับ นี่ ออกซิเจนกระฉูด ปลาโฆษณา มาก่อน เฮ้ย ปลดล็อกรางวัลพิเศษแล้ว ผมจะไม่ยิง จนกว่าจะมีปลาใหม่มา ไม่ก็ปลาภารกิจมา อึ๊บ กั้นใจเอาไว้ โอ้โห ก็จะเข้าเวฟ8นานนะเนี่ย หรือว่าเราต้องยิงวะ เอ้ย ปลาใหม่มา ปลาหน้าบูด นี่ เอ้า กินปลากู โอ้โห ไอออกซิเจนมาข้างหน้าสิ ลงมาแล้ว สวย เรายังรอดไปถึงเวฟ9ได้ครับ ยิงมันก่อนเดี๋ยวมันจะกินปลาเรา เอ้า อีกแล้ว โอ้ย ปลานี้น่ารำคาญนี่แน่ ได้เท่าไหร่นี่ ไม่ดูโฆษณาไม่ได้ ปลดล็อกรางวัลพิเศษแล้ว อัพอะไรได้ไหมเอ่ย นี่เราไปลองทะเลที่2กันครับ Fishercat Dream Go ไม่ใช่ทะเลที่2สิ มันคืออะไรวะ โอ๊ย เหมือนโบนัสหรือเปล่า เหมือนเป็นโบนัสเนาะ เออเหมือนเป็นโบนัส มันเป็นด่านโบนัสอะ มีปลาลูกแบดด้วย ปลาเหาปลาเห็บปลาหางนกยุง อ๋อมันมีแบบเล็งแบบนี้ได้ อ๋อ จู อ๋อโอ๊ยเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ยิงเร็วก็ไม่ได้ออกซิเจนจะหมดเร็ว แล้วมันอะไรกันวะเนี่ย หมดแล้วอ่ะ โอ้ตั้ง 9,000 เนี่ย ไม่เอาไม่เอา ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ อ้าวไม่ใช่ทะเลที่2หรอเหมือนเป็นด่านโบนัส อัพถังแก๊สก่อนนี่แน่ จดหมายสิ โอ้ยแบบเยอะๆนี่ ไปต่อ อ้าว เออ ใช่ ไม่ใช่ทะเลที่2ว่ะ ผมขอโทษครับ พูดผิด ไปทะเล1ต่อ วันที่24ครับ โอ้ ผมลืมใช้พวก อาหารปลาตะข่ายไปเลย อ๋อ ยิ่งเรายิงปลา มันก็จะยิ่งขึ้นเวฟ โอ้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  ไม่รู้ ไม่ได้สังเกตเลย อ๋อ เออ ไม่รู้นะเนี่ย ตอนนี้รู้แล้ว แลกกับการที่เสียออกซิเจนเร็ว แต่กับปลาออกซิเจนก็ มาอยู่ มาอยู่ เวฟ6แล้ว ไอ้ทูน่านี่มันยังไงเนี่ยฮะ เอ้า นี่แน่ นี่แน่ ยิงหมด ยิงไส้แตกเลย อย่ามากินปลากูดิ น่ะ น่ะ ตาแดงมาแต่ไกลเลยน่ะ อ้าว หมดแล้ว เอา mission เพิ่งมา แย่จัง แหม มีอะไรเนี่ย อควาเรียมเหรอ อ๋อ เอาปลามาปล่อย อุ้ย อ๋อ ซื้อปะการังด้วย อ๋อ เป็ด เป็ด โอเค background ล่ะ background มีอะไร ซื้อ ใช้ อ๋อ ด่านแรกอยู่ พูด อควาเรียมเวล2ระบบอควาเรียม มีเป็ด มันได้อะไรล่ะเนี่ย เฮ้ย เอานี้ลอยเข้าไป น่ารักดีว่ะ นี่แน่ ลอยสิ ลอยไหม ไม่ลอย นี่มีปลาทองด้วยนี่อุ้ยตัว3,000อ๋อพายบ้าไปแล้ว โอ้ยพอก่อน เสียเงิน โอ้ยอมเลยแบบเนี้ยกลับ no later โอ้ไปหาเงินใหม่ไม่น่าเลย คราวนี้แหละ คราวนี้แหละนี่เบิ้ลสองเบิ้ลสองอย่างนี้ต้องเบิ้ลสอง นี่ ขึ้นเว็บเร็วขึ้นเว็บเร็ว อุ้ยมาแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ย ไอ้โอ้โห พลาดที่ไปยิงแมงกะพรุนครับ ไม่โอเคเลยอ่ะ ปลาใหม่เราก็ยังไม่เจอเลย 82% อยู่เลย ไปไหม เฮ้ยปลาหลอดไฟเฮ้ย มาให้ยิงหน่อยเร็ว สวย นี่ หวบทีเดียว ยิงก็ได้วะ เฮ้ยมากัดกินนี่นะมึงต้องโดน เฮ้ยยิงไม่โดน ไอ้ มาเจาะออกซิเจนน้อย อ๋อปลาหลอดไฟได้อันนี้เว้ย ได้เฟือง นี่แค่280เองอะ มานี่ มานี่ มานี่พวกเจ้าน่ะ อ้าว ก็ยังไม่ขึ้น สำรวจได้82เหมือนเดิม มีอย่างเดียวก็ต้องโดดอย่างเดียว ปลาหน้าเหลืองยังไม่ได้เลยนั่นน่ะ ภารกิจปลาหน้าเหลือง โอ้สำหรับที่ใครยิงไม่แม่นนี่ ต้องแบบ เล็งดีๆ ส่วนตัวผมแล้วไม่ต้องถามครับ ยิง100ลูกพลาด100ลูก นี่ไง นี่ไง นี่ เอ้ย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 อย่ามาเร็วจังนะเองอ่ะฮะ ไอ้น้องหลอดไฟเอามา โอ้ย มันก็ตัวใหญ่จังวะ อย่ามาบัง จะเอาออกซิเจน เออ ว้าบเข้านี่แน่ เสร็จเลย วนดิ วนผมดิ วน เข้ามา โอ้ มันก็ไม่ได้ดีมากมายนะเนี่ย มันทำให้เรายิงทะลุไปไม่ได้ อัปเกรดก่อน นี่แน่ เฮ้ย ความฝันมาอีกแล้ว ไปไปไป นี่ปลาใหม่ เฮ้ย ไม่ได้สักทีวะ มาสิ เล่นยากจัง ลงไม่ได้อะ หมดอ่ะ แย่จัง โถเอ้ย สัก30 วัน ไป เรายังอยู่ที่ mission 1กันอยู่เลยอ่ะ เรายังไปไหนไม่ได้ไกล นี่แน่ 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 นี่ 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 จับเรื่อยๆ mission มาแล้ว อ่ะปา mission หาย เอา มาทางหน้าละแม่ เออ มานี่ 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 เอ้า หมด ปลาออกซิเจนเพิ่งมา กลับก่อน โอเค ไปดูอัปเกรด อาวุธอีกแล้วเหรอ ฉมวก ปืน อัพหน่อย นี่ โอเค ยังอีกยาวไกลนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ